เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวย พร้อมอยู่ได้เลย พื้นที่กว้างขวางครับ มีพื้นที่เหลือเยอะจัดสวนหย่อมทำสนามหญ้าหรือปลูกบ้านเพิ่มต่อเติมเพิ่มได้เยอะครับ พื้นที่เยอะก็ได้เปรียบ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน ตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลยครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ตลาด ใกล้วัดท่าไม้เพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีครบ ใหม่ทั้งหลังนะครับ รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง สวยงาม สภาพดีมาก พร้อมอยู่ครับ ผ่อนเพียง เจ็ดแปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ ดีกว่าเช่าครับ ได้บ้านหลังใหญ่ๆ พื้นที่กว้างๆด้วย มีโรงจอดรถด้านหน้านะครับ ราคาเต็ม สองล้านสองแสนบาท ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่ท่ามะกานะครับ ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ใกล้กับวัดกระต่ายเต้นนะครับ ท่าไม้ท่ามะกา สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ